สวัสดีเจ้า เจ้าเจ้าวันฝนตกอี วันนี้เขาจะแปลงน้ำพริกปลาอ้อเลาะเจ้านี่ อันนี้ก็เป็นปลาดุกตีแม่เปิ้นต้มไว้เรียบร้อยละ นี่เจ้า
หอมแดง
เราจะมาเริ่มตำเครื่องละ ใส่หอมแดงจีพริกจี หอมขาวแล้วก็เกลือเจ้า นี่เจ้าหลังจากตำพริกแล้วเราก็จะมาใส่เนื้อปลาเจ้า เราจะใส่เนื้อปลาก่อนก็ได้ หรือว่าจะตำพริกก่อนก็ได้นะเจ้า แล้วแต่เราสะดวกเนาะ ที่แม่เปิ้นจะชอบตำพริกก่อนแล้วก็มาใส่เนื้อปลากำลุนเอกอะ เราใส่เอาก้างออกนะเจ้า เพราะว่าอันเดียวก้างจะปลาคอเนาะ วันนี้เราใจเป็นปลาดุกต้ม
ใส่แล้วใส่นี่
แน่ใส่แล้วเอาใส่นี่เลย ใส่ก้างแล้วก็เอาปลาใส่ในครกนี่เลยเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเราก็มาตำตำให้เนื้อปลาเข้ากับน้ำพริกเลยเนาะนี่นะ นี่เจ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลย นี่เจ้า เสร็จแล้วอีแม่เปิ้นก็จะถอกน้ำต้มปลามาลงล่างครกให้กำเนาะนี่นะ เทน้ำล้างครกลงเลยเจ้า เสร็จแล้วก็เติมแป้งหวานลงเจ้า นี่เจ้า แล้วก็จะมีผักป้อมใบหอมแหมเนาะนี่นะ ซอยผักป้อมใบหอมลงเลยเจ้า เสร็จแล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันเลย นี่เสร็จแล้วอีแม่จิ้มพอก่อน น้ำพริกปลาเอ๊าะเล๊าะ วันฝนตกเหมาะๆ เป๋นได
พอละ
พอละวะ จับแล้ววะเจ้านี่ ถ้ามีบะแตงนะ เอาบะแตงกุ้ยกับหื้อนะเหมาะขนาดนี้นะ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า น้ำพริกปลาเอ๊าะเล๊าะกับหน่อต้ม ผักบะลิดไม้ แล้วก็ผักจุมปาเจ้า อีแม่เปิ้นว่าน้ำพริกปลานี่กิ๋นกับผักจุมปานี่เหมาะเจ้า ผักจุมปาลวกเนาะ นี่กับข้าวบ้านเฮา เหมาะๆ วันฝนตกสิสิอีเจ้า